สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาแนะนำ Vlog ของน้องๆวง INTO1 EP 4 ค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นคลิปฉลองครบรอบเดบิวต์1เดือนของน้องๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ น้องๆก็มาเลือกสีประจำวงกัน น้องๆก็เลือกกันไปนะคะ ว่าอยากได้สีอะไร สีไหนมีความหมายว่าอะไรบ้าง ตามความชอบของน้องๆเลยนะคะ แล้วเรานะคะชอบที่น้อง Liuyu บอกว่า ในอนาคตที่พวกเรามีคอนเสิร์ต พวกนายอยากอยู่บนเวทีแล้วมองเห็นข้างล่างเวทีเป็นสีอะไร คือพอน้องพูดแบบนี้อ่ะก็ทำให้เพื่อนๆเลือกง่ายขึ้นเลยเนาะ เพราะมองภาพออกเลยว่าควรอยากได้สีอะไรกัน จากนั้นนะคะ น้องๆก็เริ่มลงคะแนนเสียงกัน และสีประจำวงของน้องๆก็คือสีม่วงประกายน้ำเงินค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ น้องๆก็มาเลือกชื่อแฟนคลับกันค่ะ แล้วเราอ่ะ Amazing มากที่น้องริกิอ่านภาษาจีนในกระดาษออกเฉยเลยทุกคน คืออ่านแบบได้เกือบทุกตัวอักษรเลยอะถึงบางคำจะมีเพื่อนบอกแต่ก็แบบ เฮ้ย มันไม่มีพินยินด้วยนะ เป็นตัวจีนเลยอะน้องเก่งจีนระดับหนึ่งเลยเนาะ มีความพัฒนาแบบแอบทึ่งเลยทุกคน และสุดท้ายนะคะ พอเลือกกันเสร็จใช่ปะ ก็ได้ชื่อแฟนคลับนะคะว่า Insider ค่ะ ส่วนตัวเราแอบชอบ Wonder เนาะ อยากเรียกตัวเองว่า Wonder อ่ะ เออ ชอบชื่อนี้ และหลังจากนั้นนะคะ ทางรายการก็เตรียมคลิปพิเศษมาให้น้องๆดู แล้วตลกตอนเข้าไปในห้องที่ดูคลิปอะทุกคน น้องๆก็แบบ นี่มันที่ร้องเพลงนี่ ใช่คาราโอเกะไหมงี้ คือแบบเอ็นดูไม่ไหวอะทุกคน หนูๆอยากร้องเพลงกันเหรอลูก และพอน้องๆนั่งดูนะคะ ก็เริ่มเปิดคลิปของน้องๆแต่ละคนก็เริ่มที่น้อง Liuyu เลย น้อง nine ก็ว้าวมาก น้องๆคนอื่นๆก็โอ้โหใหญ่เลยนะคะ แล้วพอจบคลิปนะคะ น้อง Liuyu ก็บอกว่าแต่ละคลิปของน้องเนี่ยไปแสดงที่ไหนมาบ้าง และหลังจากนั้นนะคะ ก็ต่อด้วยคลิปของน้อง Santa ก็คือตามลำดับเดบิวต์เลยทุกคน คลิปของน้อง Santa ก็คือเฮฮามากนะคะ คลิปแรกเป็นตอนที่น้องนะคะ เต้นได้ที่1ของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็คลิปที่2นะคะ ก็เป็นตอนที่น้องไปทะเล น้องบอกว่าบ้านน้องนะคะ อยู่ใกล้ทะเล เวลาเหนื่อย เวลามีความสุขก็จะไปตะโกนที่ทะเล ส่วนคลิปของน้องริกินะคะ น้อง Santa ก็รอคอยเลย และตอนดูน้อง Santa ก็ชอบใจมากๆเลยทุกคน น้องริกิก็บอกว่าในคลิปเป็นตอนที่น้องอายุ 15 น้องไปร่วมรายการหนึ่ง ตอนนั้นนะคะ น้องได้ที่2ของญี่ปุ่น แล้วเพื่อนๆก็เลยแซวกันว่างั้นที่1ก็ Santa สิ คือขำอ่ะทุกคน น้อง Santa ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นการแข่งคนละประเภทกัน แล้วน้อง Santa ก็บอกอีกว่าน้องริกิไม่เปลี่ยนไปเลย มีความแบบงึกงึกงักงักตอนพูดอะทุกคน ก็เหมือนที่น้อง Santa ทำให้ดูนะคะ ก็เหมือนจริง ส่วนคลิปของน้อง Mika นะคะ คลิปแรกมาก็เป็นคลิปน้องตอนเด็ก น้อง Mika ก็กุมหัวเลยทุกคน แล้วก็คือความอายความเขินและม้วนอ่ะ คือแบบโอ๊ยลูก หน้ามุดไหลน้อง Santa เลยนะคะ แล้วมุดนานด้วยนะ น้อง Santa ก็คือขำไม่ไหวแล้วอะ และคลิปที่น้องเขินนะคะ น้องบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะน้องชอบเล่นอูคูเลเล่กับร้องเพลง และคลิปนั้นนะคะก็เป็นคลิปที่น้องเล่นครั้งแรก ถึงว่าล่ะทำไมเขินขนาดนั้นนะเนาะ แต่ตอนเด็กๆน้องน่ารักมากเลย มีผมหน้าม้าด้วยอะส่วนคลิปของน้องนายนะคะ พอน้องนายรู้ว่าคือคลิปตอนแฟนมิทติ้ง น้องนายก็ร้องลั่นเลยนะคะ แล้วเป็นคลิปที่ทำให้โลกสะเทือนมากอะทุกคน เพื่อนๆแตกตื่นกันมาก เพื่อนๆก็มีความบอกให้น้องนายเต้นอีกรอบนึง น้องนายก็บอกว่าฉันจำไม่ได้แล้ว คือขำไม่ไหวทุกคน และพอถึงคลิปของน้อง Linmo นะคะ น้อง Linmo ก็คือเอาเสื้อคลุมหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แซวว่าเนี่ยหล่อตั้งแต่เด็กเลยนะ น้อง Linmo ก็บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปตอนมัธยมที่ครูให้น้องไปแสดงนะคะ ส่วนวิดีโอของน้อง Boyuan นะคะ น้อง Linmo ก็คือขำดังมาก น้อง Boyuan ก็บอกว่าเป็นวิดีโอเมื่อ 6 ปีที่แล้วของน้องค่ะ ส่วนของน้อง Jiayuan นะคะ น้อง Mika ก็ถึงกับสะกิดน้อง Santa ด้วยทุกคน แต่ละคนก็คือ Amazing เพราะเป็นคลิปที่น้องนะคะ แต่งตัวเป็นสาวจีน อยู่ในชุดจีนโบราณ เพื่อนๆก็แซวว่านั่นงานอดิเรกของนายเหรอ แล้วน้อง Jiayuan ก็บอกว่า ฉันก็แค่ผู้ชายแท้ๆที่กล้าใส่ชุดผู้หญิง มั่นใจ ส่วนคลิปของน้อง Patrick นะคะ น้อง Patrick ก็คือหนีไปแล้วค่ะทุกคน กุมหัวหนีไปแล้ว พี่เคอก็คือปลื้มปิ่มนะคะ ยกนิ้วให้เลย ส่วนเจ้าน้องแพทก็เขินซะน่ารักเชียว น้องแพทก็บอกว่านี่เป็นคลิปตอน test หน้ากล้องครั้งแรกของน้องนะคะ ตอนนั้นน้องเด็กมาก ก็เด็กมากจริงๆนะคะ แต่ก็หล่อมากเหมือนกัน ส่วนคลิปน้องเคอนะคะ ออกมาก็คือหล่อเลย คลิปหล่อมาก เพื่อนๆถึงกับโอดครวญนะคะ ว่าทำไมทำไมทำไม อารมณ์แบบว่าทำไมของฉันถึงออกมาแบบนั้น แล้วของน้องเคอหยีก็คือมาแบบหล่อมากนะคะ มีความประท้วงเบาๆนะทุกคน น้องเคอก็บอกว่าคลิปแรกเป็นคลิปตอนที่น้องเพิ่งเซ็นสัญญากับค่าย แล้วก็ถ่ายงานหน้ากล้องครั้งแรกค่ะ แล้วคลิปที่2ก็คือทางค่ายให้น้องฝึกเต้นเกิร์ลกรุ๊ป ส่วนคลิปของน้อง AK นะคะ น้องก็ปิดหูปิดตาไปแล้วนะคะ ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นคลิปตอนที่น้องเต้นในไลฟ์ของน้องค่ะ และ Vlog ของน้องๆวง INTO1 EP 4 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ที่จริงมีสโลแกนปิดท้ายด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนเราขอข้ามไปเลยก็แล้วกันเนาะ สามารถไปตามดูกันได้ที่คลิปของน้องๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิป EP 4 ของน้องๆ เรารู้สึกมีความสุขมากๆเลย ยิ่งได้เห็นน้องๆ react คลิปของเพื่อนๆก็คือเฮฮา เรารู้สึกว่าทุกคนเริ่มมีความสนิทกันมากยิ่งขึ้น มีความสุขและสนุกในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และพอเราดูคลิปนี้จบอะเราเชื่อว่าอีก 2 ปีข้างหน้าน้องๆจะต้องอยู่ด้วยกัน หัวเราะไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน และประสบความสำเร็จไปด้วยกันแน่นอน และก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ ขอยกตำแหน่งคลิปยอดเยี่ยมให้กับคลิปน้อง nine ค่ะทำให้เพื่อนๆแตกแตนกันสุดแล้วนะคะ เรานั่งดูก็นั่งอมยิ้มไม่ไหว น้องๆทุกคนน่ารักมากๆ น่ารักกันมากจริงๆ คือรักแล้วทุกคนรักจนถอนตัวถอนใจไม่ไหวแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะบีบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย